สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ สิมาเบิ่งขูดขาเห็ดค่ะ เห็ดปวกค่ะ หรือว่าเห็ดโคนค่ะ ออกแล้วเด้อ น้องสาวกำลังขูดขาอยู่ค่ะ กับแม่ใหญ่ค่ะ แล้วขูดขาเห็ดอยู่ แกงสดกินฮ้อนๆ เด้อค่ะ แม่ใหญ่ลาวได้มาค่ะ ตอนเก็บบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้ไปหาเอง แม่ใหญ่ลาวไปหาค่ะ กะสิมาขูดขาค่ะ วิธีขูดขาเห็ดค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ ขูดดินออกค่ะ ขูดดินออก ดอกกำลังงามๆ ค่ะ กำลังบานงะๆ จักหน่อย แกงแซ่บเด้อค่ะ นี่ วิธีการขูดขา ต้องขูดขาเห็ดก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปล้างค่ะ เอาเกลือใส่น้ำแช่ล้างค่ะ นี่ค่ะ ล้าง ล้างให้มันสะอาด ประมาณสามสี่น้ำ นี่ก็ผักติ้วกับผักอันใบยะนางค่ะ ล้างดีๆ ค่ะ เพราะว่าดินมันหลาย นี่มันสิแหยะ ใส่ผักติ้วพร้อมค่ะ เห็ดหลายอย่างค่ะ นี่ได้เห็ดขอนนะ ขอนด้วย รอแกง รอให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็ไปเตรียมเครื่องเนาะ ใส่หัวหอม ใส่บักพริก แล้วก็เกลือ ชูรส น้ำปลา ปลาร้า เติมเกลือไปแล้วค่ะ แล้วก็ใส่รสดี อยากถ่ายให้เบิ่งช่วงเก็บอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เคยได้ไปเก็บจักเทื่อ <laughs> มันแต่แม่ใหญ่ลาวไปเก็บค่ะ บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ เห็ดนี่เก็บมา คันแม่นซื้อเขาก็หลายร้อยอยู่ค่ะ ใส่รสดีลงไป
ใส่ได้หลาย
ผงนัว หรือว่าผงชูรส แม่อยู่ประเทศแห่งนี้
หิว
มันใส่สิหิวข้าวแล้ว มันบ่ทันเดือดอยู่นี่ มือสั่นๆ
มือสั่นๆ ตาบ่ได้
แล้วก็ปลาร้า เดี๋ยวนี้มีแต่ปลาแดกขวดค่ะ บ่ค่อยได้ปลาเลย บ่ได้ปลา เฮ็ดปลาร้าปลาแดกปานใด
ไหนแต่พอได้กิน
นี่แต่พอได้เอามากินมาปิ้งมาต้ม ได้กับบุกหนึ่งบ่ เฮ็ดอันปลาร้าไว้ ครัวบ้านๆ เฮาล่ะค่ะ ถืออย่าซ่ากันเด้อค่ะ บ่ได้ร่ำได้รวยเนาะ นี่ค่ะ ออกละบ่นอทางอื่น เห็ดปวก คือพากันได้หลายอยู่ติ รอให้มันเดือดค่ะ ให้มันสุก ฝนก็สิตกเพราะฝน นี่ค่ะ ตัดภาพมา นี่ จ่อมกุ้ง แซ่บ น้ำพริกหน่วย แล้วก็ใส่อันตะไคร้ลงไป แล้วก็หัวหอมค่ะ มะเขือ ซอยใส่ รับรอง พริกคุยคำละหน่วยละหน่วยไปเลย
แซ่บค่ะ แซ่บ
แซ่บแน่นอน จ่อมกุ้ง อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา แกงเห็ดสดฮ้อนๆ มันกำลังอายขึ้น ใส่ครบเครื่องแล้วบ่
ใส่หมดแล้ว
รสชาติเป็นจั่งใด ซิมแล้วบ่
แซ่บ
พอดีล่ะ
นัวแล้ว โอเค
ให้มันสุกๆ ก่อนค่ะ จักหน่อยจั่งค่อยเอาบักพริกใส่
มาได้ละ
เด็กน้อยก็อยากกินคือกัน เอาละ เอาน้ำใส่ นี่ก็ใส่พริกที่เราตำไว้แล้ว ตัวนี้ใส่ผักอีตู่ไทยเด้อค่ะ แกงเห็ด ใส่ผักอีตู่ไทยมันก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ผักอีตู่ลาวก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ตู่ลาวก็หอมไปอีกแบบ แล้วแต่ผู้สิมักกินค่ะ ใส่ได้เบิด บางคนเพิ่นก็ใส่ผักขานำก็มี สมุนหน่อย แต่สิได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้ว อีตู่ไทยลงไป ให้เล่นอะอะพอ
หอมผักอีตู่
หอมผักอีตู่ไทย พ่อใหญ่อ้วนละใส่ล่ะ นี่ผู้แกง
มันแกงเสร็จ
กับข้าว แกงเห็ด ประจำ ตัวนี้ของเด็กน้อยดอกนี่ นี่ของหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ ของหนุ่มน้อย
เอาเห็ดอยู่ฮะ
จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องแม่แอนชาแนลนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ